จะมาทำการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองอากาศ Atmosphere จาก แอมเวย์ นะฮะมาเป็นระยะเวลา 5 ปี
จริงๆ 6 ปีด้วยซ้ำนะคะคือเนื่องจากเบียร์เป็นคนที่ไม่ได้นอนแอร์ทุกวันเนาะดังนั้นเบียร์ก็จะใช้เครื่องกรองอากาศเนี่ยเฉพาะวันที่เบียร์เปิดแอร์นอนนะคะมันก็เลยอาจจะได้ระยะเวลาการใช้งานนานกว่าคนอื่นนิดนึง
อันนี้เรามาแกะดูของเก่ากันไปก่อนนะฮะ ปึ้ง
จริงๆเบียร์แอบแกะมาแล้วรอบนึงแหละจริงๆจะมีแผ่นกรองฝุ่นอยู่ตรงนี้
ฮะนี่คือสภาพไส้กรองจ้าอุ๊ยเอามาให้ดูชัดๆดูดิทุกคน ดำปีมาก
มาเดี๋ยวเรามาแกะไส้กรองใหม่กันนะฮะ
นี่คือไส้กรองใหม่ฮะที่เราจะทำการเปลี่ยนมาเทียบให้ดูเลยฮะเทียบกันให้เห็นจ่าๆเลยฮะระหว่างไส้กรองเครื่องกรองอากาศที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างสมบุกสมบันนะฮะกับไส้กรองอากาศใหม่กรรมการอึ้งไหมเราให้ดูกันชัดๆนะฮะว่าข้างในเนี่ยนอกจากตัวไส้กรองที่เป็นตัวเฮป้าเนี่ยนะครับก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเนาะก็คือไส้กรองคาร์บอนนะฮะที่เอาไว้ดักจับกลิ่นนะ
ทีนี้การเปลี่ยนนะฮะก็ง่ายมาก
ก็คือแค่เอาตัว ไส้กรองคาร์บอนนะฮะโป๊ะเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวไส้กรองนะครับที่เป็นตัวเฮป้านะครับโป๊ะเข้าไป
ให้มันลงล็อกดังตึ๊กแค่นั้นเองนี่แค่นี้อยู่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ไปเอาแผ่นกรองฝุ่นฮะ นี่หน้าตาแบบนี้ ก็มาใส่ เกี่ยวเข้าไปตึ๊กตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาหน้ากากมันนะฮะ ใส่กลับเข้าไป และเท่านี้เราก็จะได้เครื่องกรองอากาศที่เหมือนใหม่ทั้งที่ใช้งานมานานนานนะฮะหลังจากนี้ก็เปิดใช้งานได้ตามปกติเลยเราก็จะได้อากาศที่ โคตรจะดีอ๋อเบียร์เตือนนะฮะอย่าไปใช้ไส้กรองอื่นนะครับเพราะว่าตัวไส้กรองเฮป้าที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะความยาวของเขาเนี่ยมากกว่า 8 เมตรเลยนะครับถ้าเราคลี่ออกมาสามารถที่จะดักจับนะฮะ ฝุ่นหรือว่า อะไรต่างๆที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศนะฮะได้ดีมากนะฮะ 0.0024 ไมครอนนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะที่เป็นเจ้าตลาดนะครับไม่มีแบรนด์ไหนกรองได้ละเอียดเท่านี้อีกแล้วจ้า